บรรยายนะครับ นักศึกษาส่วนใหญ่ก็คือนักศึกษาที่ใกล้จะจบแล้ว และก็ต้องกลับถิ่นฐานนะครับ เขาก็อยากให้พูดถึงสิ่งที่เขาต้องเผชิญ ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งผมยินดีอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ช่วงหลังไม่ได้มีโอกาสพบปะ นักศึกษาเลยเพราะว่าห่างจากการเป็นอาจารย์มาค่อนข้างนานแล้ว ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้นะครับ อ่ะมีคำถามไหม
มีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตถามเรื่องประเด็นการเมืองได้ไหมคะ
อ่า
ทิศทางทางการเมืองอะค่ะ
หลังหลังประชุมเอเปคอะครับท่านมองยังไงบ้างครับทิศทางทางการเมือง
ผมว่า ไม่ต้องไปมองมั้ง ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปนะครับ รัฐบาลก็ต้องดูแลประเทศไป นักการเมืองก็เตรียมพร้อมที่จะเลือกตั้ง เลือกตั้งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับอย่าไปเร่งเร้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้ดูแลเรื่องเอเปคให้ดีที่สุดก็แล้วกัน ผมว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่คิดเรื่องแก้ปัญหาดีกว่าเมื่อแต่คิดเรื่องการเมืองเรื่องเลือกตั้งเนี่ยผมว่าเสียเวลา โอเคไหม
ครับ
แล้ว
อย่าง
แล้วในอย่างช่วงโค้งสุดท้ายของรัฐบาลอย่างเงี้ยเรื่องเศรษฐกิจอะไร
รู้ได้ไงว่าโค้งสุดท้ายมันยังอีกตั้งหลายโค้งนะ <laughs> ผมไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับใครมีหน้าที่อะไรก็ทำ แต่ก็อยากให้รู้ว่าขณะนี้เนี่ยบ้านเมืองค่อนข้างจะลำบากทุกคนก็ต้องช่วยๆกันนะครับให้กำลังใจกัน
อย่างอย่างข่าวที่พลเอกประยุทธ์จะย้ายไปอยู่พรรคใหม่อย่างรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราเรามองประเด็นนี้ยังไงว่ามีโอกาสที่จะทำงานร่วมกันไหมฮะในอนาคต
ผมว่าท่านต้องไปถามท่านประยุทธ์มากกว่าว่าท่านจะย้ายหรือเปล่าหรือจะไปอยู่หรือเปล่านี่ยังไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ ก็ไม่ขอตอบในสิ่งเหล่านี้
ครับ
โอเคนะ โอเค
ครับ